สวัสดีฮะทุกท่าน เดี๋ยวระหว่างนี้รอ
จากเมียคืออยู่พวกนี้มาลาม
ทีมงานผม <coughs> เก็บเหล็กเชื่อม
มองมองนานก็สวยต้องมอง
นิดๆหน่อยๆก่อน ไม่ต้องปิดฮะไม่ต้องปิด
มองนาน ก็สวยต้องมองนาน
ลุงอีโจนรถ
มันยอดมากตัวเนี้ย
เสร็จละ
เอาวะ
ตุยตัวเนี้ย
ไม่เป็นเป็นดีพ่อวะพ่อพ่อพ่อ
เขาบ่แม่นผู้สาว
อยากมีได้ไหม จะให้เท่าไหร่
สาวหมอลำเพลง
ไม่หา หากมีอาให้ห้าพัน
โอ้โหย บ่แม่นผู้สาวหมอลำดีลาบ่
เลี้ยงลุงเลิกกัน
หมอ เราเลย
ฮักละพี่ฮัก หมอลำบ่
หากเลี้ยงลุงเลี้ยงปลาที่ไรดูใจมันต่อย
ฮักละพี่ฮักหมอลำบ่
เฮ้ย เปลี่ยนเลย
หมอลำขอเขา
แม่หมอลำเลย
เปลี่ยนตีเต็มรู้เว้ย
หมอลำขอเขาบ่
เปลี่ยนไป มันจะตัดมันจะตัดมันไปแล้วเลย
ลูกพี่ อาเพิ่งเดียวเนี่ย
เฮ้ย
ไหน
ไม่
หมดจ้าเลยได้เลย โจตนูเลยอ่ะ
ไหน
ไหน
ได้
แนบเลยวะเจ้าไปเบิ่งทุนบ่มันกึ่งอยู่บ่กึ่งกลางอยู่บ่
นะ เอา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 ปลายให้มันชน
ไม่ใช่
เออ ชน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 ไหมเอาไม่ได้ไม่ได้ เออเอาเลย เดี๋ยวผมจะตามเลยกันเลย
เล็งเลยบ่
เออเลย
ใส่มาเอาเบิ่งท่าให้เนี่ย
เออเอาเลย
เอาเลยนะ
เออ เดี๋ยววัดนะวัดเดี๋ยวเชื่อมวัดไปเอา เดี๋ยวเนี่ย
หืม
แรงมันไม่ได้
นี่บ่
ไม่ไม่ตัวนี้ตัวไปไงไปเลย
นี่บ่
เอาเชื่อมเสื้อ เอาเอา
นี่บ่
เอาเลย
อันนี้ผมใส่นี่จะน้อยได้นี่
เดี๋ยวคอยเออ
ไหนนะ อู้
เดี๋ยวการหน่อย
เป็ด
เก้าร้อย
รางวัลใหญ่ป่ะ
ได้รางวัลที่หนึ่งโอ้ดีใจ
รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
แล้วก็ฝากคุณด้วยนะขอตังค์หน่อยได้รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยินดีด้วยยินดีด้วย โอ้กัปตันถูกรางวัลใหญ่
บอกมาว่า
ครึ่งหนึ่งของรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ โอ้สุดยอด
กัปตันดำซิ่งหน่อยสิบบาท
<laughs>
ถูกเนาะคอมเมนต์ ดันเราจุดนี้ได้เลยนะครับว่า
ลูกละสิบบาท
เมื่อเช้าเนี่ยพาไปส่งเน้นๆเลยนะขอบคุณทางได้ ก็เลยที่
หกสี่แปดหนึ่ง
ได้ยิน ได้ยินว่าลูกเราหน้าเหมือนกัน
ตัวบ้านน้องก็
ไม่น่าถามหน้าเหมือนพ่อมันเลย จนจะได้ไม่น่าเกลียดหน้าอย่างนี้เลยลูกมาหัวหน้าเหมือนเขา
บ้านมันไม่ได้บ้าน
บ้านมันไปตั้งนานแล้วพี่
เขียนอะไรมาใกล้งั้น
ทรงมันหลุดมัน อย่าดูตามแนวบ้าน บ้านมันบิดมันเซไป
พอเราบินก็ของเขา
ของบ้านตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ที่เราทำเสาไม่เห็นบ่ ตั้งแต่เรายิงแผ่นยิงอะไรนั่นน่ะ
แต่เราน้ำอยู่ข้างเอว
อืม
น้ำจาก ถ้าทำบ้านน้องเขาดีเราเสียเลยนะ
ได้ยินว่าลูกเราหน้าเหมือนกัน
ช่วงบนมันไปเอาท้ายนี้ได้บ่นี่ ลูกพี่ท้ายนี้ได้นะ
ว่ายังไงครับ
มันจะนี่จะจะพ้นวัดอะไร
ยิงเหรอ
ได้ปะ
ฮะสรุปได้หรือไม่ได้ ได้ต้องไปวัดก่อนใช่ไหม ได้มาแล้วเดี๋ยวไปช่วยวัดพี่ก่อน ดึงมานี่มาพี่
อือ อ่ะ
ขึ้นมาช่วยจับตลับเมตรพี่ก่อนนะครับพี่
จับชนก็ได้ ชน โอเค
ดูสิมันแตกไหม
โอเคเดี๋ยวฝั่งนี้
นี่ครับถ่ายรูปถ่ายรูป
เหมือนเดิมวัดข้างในก็ได้เออ
ไม่ฝาก ไปเนาะ
นี่
ไอเรามันก็แข็งด้วย
ไป
อากาศก็ไหว พี่คนเก่งมากตั้งแต่เช้าเก็บยังไม่ลงเลยนะ คนก็
พี่เอิร์ธเอาปากกาให้ลุงหน่อย
ผู้หญิงสาวๆก็เก็บอะไรเขาก็บ่น อ่างอะไรอะไรแตกเขาก็บ่นกันบางคนบอกอ้วกกัน
ตรงนี้นะ ช่องนี้หารนะพี่เอกด้วย
คน
หันหัน
เล่น
หันไปขึ้นไป
อ๋อก็เราตามเมื่อกี้มันจะเปลี่ยนฝั่งนู้นเนาะ
อือฮึ
โชคดีโชคดีที่บ่าวบอกไว้
ลูกพี่ความยาวด้านกลางเขากินเลยแม่นบ่ กินเลยเนาะ ตัวกลาง
ลุกดันดันดันนะดันมาหน่อย ดันมาหน่อยค่อยเชื่อม
ดันออกไปนี่วะ
ไม่ไม่ตรงกลางเออ
ไปนี่วะ
เออ
ดัน
โอ้โหนี่แหละ
ดีครับเดี๋ยวผมดันก่อนนะครับ
เอาขึ้นเอ๊ะขึ้นหน่อย ขึ้นนิดนึง อ่าเลยนี่แหละอะไร
ไอพีผมกำลังดันเลยนะครับผมไม่ได้อยู่เฉยๆดันนะพี่
นี่แหละนี่แหละ เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
อ๋อเหล็กตรงกลางมันมันหลุดเข้านะครับก็เลยต้องดันออก
ได้
ยอดเลย เล็กไวมาก ระวังลูกแก้วมันกระเด็นใส่ตานะลูกไม่ได้นะลูก
ไปเลย โอเค
เชื่อมเชื่อมแต่ว่าเลยจบโอเคเลย
แก้วอย่าเล่นลูกมันตกลูกแก้วเวลาฝนตกเออมามันตก
ดีนะที่พ่อของน้อง ให้มีแดดวันนี้
ทำลูกกบเมื่อเช้าให้ซีดูหน่อย เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตลงไปด้านล่าง
โครงห้องครัวเริ่มแล้ว
ก็มีอีกอันนึงเนาะเดี๋ยวช่วยวัดอีกข้างบนก่อนก็ได้
นะอืมแบ่ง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 ห้องเลย
ครับ
อ่าเมื่อกี้พี่วัดได้สองร้อยเก้าสิบ
ออกน้ำใด
สองร้อยเก้าสิบเนาะ
แบ่งเลย
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ก็เมตรสี่สิบห้า
อืมอืมเอาเลยเมตรสี่ห้า
อ่ะอ่ะ ขอปากกาล่างแล้วก็เอาเข้าไปไหมเอาข้างหลังกันไหม
ห้า
อืม
นี่ก็โครงไม่สิบนี่นะโครงไม่สิบเลยนะครับผม
มันแบ่งห้องให้พี่อีกนะ
เดี๋ยววันนี้เอาโครงให้เสร็จนะพรุ่งนี้มุงนะครับเช้าครับผม นี่แต่งตัวแล้วก็มุงเลย
อ่ะตอนนี้ก็แบ่งห้อง อ่าทำโครงหลังคา
ด้วยด้วยด้วย
ใกล้จะเสร็จแล้วทุกท่าน
อ่า
แบ่งด้านบนแล้วก็ปั๊บเรียบร้อย
อ่าแล้วก็แต่งตัวซ้าย
ร้อยสี่ห้า
ซ้ายเจล่าทำเป็นเชิงชาย
อือ
มีพี เอช ดี เพราะว่าต้องใส่ เชิงชายด้วยจะได้สวย ครับแต่เต็มครับผมนี่เรียกแนม เฮ้ยนั่นนี่ว่าทางไหน มาทางนี้นะ
วัดเมื่อกี้วัดทางเดียวกัน
มาทางนี้เอาทางนี้ป่ะ
วัดทางเดียวกัน
โอเคครับ
ไม่ไปทางอื่น
เมตรสี่ห้า
เออ
อ่ะมีเหล็กแล้วบ่
ครับผมดูชุดแล้วก็มาดูพวกเราเลยนะ ใช่นะครับผม
ครัวของเด็ก ๆ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เดี๋ยวมีการวางเปก็จบแล้วนะวางเปก็จบแล้วนี่แล้วก็แต่งตัวจบแล้วตรงนี้เสร็จ เออ
เป็นห้อง
ถึงกลางว่าถึงกลางก็ได้ เอาถึงกลางเลยก็ได้
โอ้เป๊ะเลยสุดยอด
คือกลาง
ตรงตรง
เอาเอาออกมาหน่อยให้มันอย่าให้มันเลยเหล็กมาก เอากลางเส้นนะ
อะไรอะไร
ครับผม
เอาเหล็ก
ยิงตายเหรอ
ไว้กลางเส้นนะโอเคนะ
ได้ครับมาเลยครับ
เดี๋ยวไม่ได้ล้าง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 เลยว่ะ
ข้างหลัง
เอาเอาสมมติได้ก่อนล้างขึ้นมาน่ะ
ตอนนี้เสมออยู่นะ
โอเคเอายิง
ได้นะ
กินครับกิน วันนี้พี่เอกกินนะผมงานเชื่อม ผมไม่มีแว่นกินไม่ได้นะ กินให้ตรงนี้ก็ได้เนาะ
ได้นะ
พี่จะได้ไม่ต้องข้ามมา
พี่ เราเห็นเรา นิ้วบางจะทันไหมจะทันอยู่
น้อยกี่นาทีแล้ว โอเคเดี๋ยวผมกินตรงนี้พี่
โอเค เอา
โชคร้ายนิดนึง
โอเคฮะทุกท่าน คลิปนี้ นะครับเหลืออีกเส้นเดียวฮะอีกเส้นหนึ่งก็จบแล้วนะครับงาน ด้านบนก็ถือว่า จบแล้วเนาะนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าแล้วทำอย่างอื่นนะฮะคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ